ชอบไหลทิ้งครับโอ้โหแล้วแมวมาเหลืองอลามครับแบบนี้คูณสิบสี่มาครับผมสองสองสี่ศูนย์นะโอ้โห เอาเรื่องครับท่านผู้ชมนะฮะประมาณนี้แล้วกันนี้นะครับเฮียหนวดก็อยู่ในเกม Lucky Neko นะครับผมนะมาจัดกันที่เกมนี้ดีกว่านะครับ โอเคครับก็ไปกันเรื่อยๆนะครับเปิดเทอร์โบนะครับผมนะ ไปกันยาวๆนะครับเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เป็นเกมเก่านะครับแต่ก็น่าเล่นอยู่นะ โอ้โหบางทีนะครับ บางทีมันก็ไม่ใช่นะผมนะ ไม่ combo เลยอ่ะเพื่อน โอ้โหบางทีก็ไหลเร็วเกินนะครับผมไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับผมแล้วใครหนึ่งตัวครับแบบนี้ก็ไม่ต้องตั้งตัวกันแล้วครับผมมา มาตั้งใจดูดีกว่าครับแซลมอนมาแล้วครับแบบนี้สวยๆไปครับเปลี่ยนเป็น Y แน่นอนเนี่ยแล้วได้หน้า A ต่อครับอีกหนึ่งตัวครับเพื่อไปต่อนะครับผม โอ้โหมายากเหลือเกินฮะ โอเคครับมายังไม่มาอีกเหรอเพื่อน โอเคครับผมมาแล้วครับสี่ตัวครับผมสวยๆไปครับเริ่มฮะ มาไวไปไวหรือเปล่าครับวันนี้ ได้นะเอเข้ามาครับผมแล้วยังไงต่อไม่มีตัวเชื่อมครับตัวคูณอยู่ที่คูณสี่ครับขอแมวเยอะๆขอแมวเยอะๆฮะรู้จักไหม อยู่ที่คูณสิบครับก่อนมาอีกสองสี่ศูนย์ครับแล้วเหลืออีกหกหมุนด้วยกันนะครับผม เขาปั่นมาสวยครับคูณสิบสองไปก่อนนะ เจมาเพื่อน แล้วมาอีกหนึ่งสี่สี่ครับเราเปลี่ยนเป็น J ช่องสองช่องสองเปลี่ยนเป็น Y ครับแล้วซัดเข้าไปครับแบบนี้อีกหนึ่งสองเก้าหกฮะ เออแมวน้อยครับผมนะแมวน้อยมาเยอะๆหน่อยเพื่อน ฉันไม่กลับไปครับหนึ่งหกเก้าสองครับแล้วอยู่ที่คูณสิบแปดครับสองหมุนสุดท้ายของเราฮะ โอ้แมวเงียบแล้วนะ แล้วมาครับเคเต็มแผงครับหนึ่งสี่ศูนย์แปดครับแล้วได้ซูชิอีกสองหนึ่งหนึ่งสองครับโอ้โหท้ายพายุครับสวยงามสวยจัดครับซูมิกะไปสามห้าสองศูนย์เนี่ย เอาเรื่องครับ โอเคครับผมมาไปกันต่อฮะขอขยับหน่อยฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเล่นของเรานะครับผม ไหลอีกแล้วฮะเริ่มไหลอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ชอบไหลทิ้งครับโอ้โหแล้วแมวมาเหลืองอลามครับแบบนี้คูณสิบสี่มาครับผมสองสองสี่ศูนย์นะโอ้โห เอาเรื่องครับท่านผู้ชมนะฮะประมาณนี้แล้วกันครับซุปเปอร์กะครับสองสี่ศูนย์ครับ